สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ มีข่าวข่าวนะคะ มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน เกี่ยวกับซันแล้วก็แพรวพราวค่ะพี่น้อง ล่าสุดซันนะคะเซอร์ไพรส์วันนะคะ วันหยังวะติค่ะพี่น้องเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแพรวพราวแต่งงาน แฟนๆแห่ยินดีจ้า ซึ่งชาวเน็ตหรือเพจหลายเพจออกมาโพสต์ค่ะพี่น้องบอกว่าไม่ผิดคาด ซันขอแพรวแต่งงานพร้อมร่วมทำธุรกิจไปด้วยกันค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นค่ะพี่น้องก็ได้โพสต์ค่ะบอกว่าเริ่มแล้วนะครับก้าวแรกของเรา เก็บออมสะสมเพื่อซื้อที่ข้างบ้านว่าที่เจ้าสาว ที่ดินผืนนี้เป็นสมบัติชิ้นแรกของเราที่เก็บร่วมกันนะครับ ขอบคุณทุกการ support จากแฟนคลับ ทุกท่านทุกไลค์ทุกวอลด้อม มาลัยออนไลน์และหน้าเวที นี่คือความตั้งใจของเราครับ เป็นชื่อเราสองคน สมบัติทุกอย่างที่ผ่านมาคือของเขาและลูกๆไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ต่อไปนี้คือการเริ่มต้นใหม่ เป็นกำลังใจให้ผมกับแพรวด้วยนะครับ หลังจากที่โพสต์นะคะ ขอแต่งงานหวานชื่นค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะก็โพสต์ว่าซื้อที่ดินร่วมกันกับแพรวพราวค่ะพี่น้อง ซึ่งชาวเน็ตมีการตั้งคำถามว่าไม่เห็นมีญาติฝ่ายหญิงมา มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อพ่อการค่ะพี่น้องพ่อการพ่อการเรียกสินสอด จักบาทค่ะพี่น้อง มาชมคลิปพร้อมกันก่อนมาฟังคอมเมนต์ต่อค่ะพี่น้อง
ถึงน้องไม่เรียกไม่อยู่แล้วแต่วันนี้ขออนุญาตพ่อเป็นทวดอ่าถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ต้องคนต้องใช้เรามาไหว้ค่ะทั้งนี้เนี่ย ผม ได้รับได้ได้มีโอกาสเป็นก้าวหนึ่งที่เราที่อยู่ในปัจจุบันที่จะเดินด้วยกันอยากจะขออนุญาตพ่อรู้ว่าพ่อกับย่าก่อนเดี๋ยวผมส่งไปแล้วนะพ่อนะส่วนเงินเดี๋ยวผมเก็บเพิ่มเติมให้เดี๋ยวผมมาขอวันจริงอีกรอบนะพ่อ พ่อพ่อว่าไงว่าผม
วันนี้ไม่ขอเยอะหรอกพอสักหนึ่งล้านก็พอ
โอ้ย
หนึ่งล้านนี่คืออะไรหนึ่งล้านคือพ่อ
ถึงล้านไม่ให้ใครพ่อ
เพราะว่า กับการเจอเสื้อผ้าน้ำมันนะครับ
ครับ ก็ได้ครับพ่อ ผมจะตั้งใจแล้วก็ จะเร็วจะช้าอยู่ที่การทำงานแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะ พ่อเอาหนึ่งล้านแต่แพรวพราวไม่เอาหนึ่งล้านนะ
พ่อแรกๆพ่อก็เปิดมาหนึ่งล้านแล้วไปอยู่ไกลคุณแต่เท่าไหร่พ่อ แต่แต่เท่าไหร่เราก็สู้ครับเพราะว่าเราก้าวแล้วนะครับขออนุญาตพ่อลงนะขออนุญาตครับพ่อครับ
พอได้พอได้ก็บอกว่าเนาะอ่ามันฮักกัน พ่อก็คงสิบอกว่านะครับทางสั้นพอใจนะครับเพราะว่าผู้นี้ก็ บ่แม่นสาวเด้ แล้วก็บ่แม่นเด็กสั้นก็เด็กอยู่ออกงานซะเพราะว่าเกิดที่หลังเนาะ
ใช่ครับ
เออนะครับถึงบ่พอใจเพราะกระดูกสองแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ก็บอกว่า
เป็นจังไดค่ะพี่น้องเพราะการเรียกค่าสินสอดหนึ่งล้านบาทว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นภาพบรรยากาศที่ เอฟ ซี ชาวเน็ตดูแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับแพรวพราวแล้วก็ซันด้วยนะคะ หลังจากคลิปนี้ออกมานะคะ ชาวเน็ตหลายคนต่างมาคอมเมนต์บอกว่าสงสารลูก ลองคิดถึงความรู้สึกเด็กๆสิ คนเล็กไม่เท่าไหร่คนโตสิคะ เขารู้แล้วว่าใครเป็นใครจะรีบไปไหน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฟ้าวเอาแท้ผัวนั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะปะบ่ทันโดนสิเอาผัวใหม่แล้วบ่ว่าซั่นค่ะพี่น้องบางคนก็บอกว่า น่าสงสารแพรวพราวเพราะอยากเอาชนะผัวเก่า นางทำได้ทุกอย่างแม้แต่หลอกตัวเอง แต่นางแค้นที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่เอานางคืน กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปได้สวยมาก มันไม่เป็นอย่างที่นางคิดไว้ สู้ๆเด้อขอให้ฮักกันตลอดไปค่ะพี่น้อง จังใดก็ขอแสดงความยินดีกับแพรวพราวค่ะ แต่ก็มีคอมเมนต์หนึ่งค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่า ดันจัดตรงกับวันเกิดอดีตผัวเก่านี่นะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็บอกว่าดันจัดงานแต่งขอแต่งงานนี่ค่ะพี่น้องตรงกับวันเกิด อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าซั่นค่ะ มีเพจเพจหนึ่งด้วยค่ะขออนุญาตเด้อเพิ่นออกมาโพสต์ว่า คือขอแต่งงานกันตั้งแต่วันที่เก้าเดือนหก หกแปด ไม่ตรงกับวันเกิดผัวเก่าจ้า ชาวเน็ตสบายใจได้ คลิปที่ออกมาคือ เอาคลิปวันที่เก้ามารีรันให้ตรงกับวันเกิดผัวเก่าเฉยๆว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลังจากเพจนี้โพสต์แล้วนะคะ เขากะมีมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่า แต่มาเลือกเปิดวันที่สิบสองตรงกับวันเกิดผัวเก่าคงจะคิดไว้นานแล้วว่าซั่นตั้งใจเลือกวันที่เก้ากับวันที่สิบสองเพิ่นว่า บางคนก็ถามว่าไม่มีแขกหรือเพื่อนมาเลยเหรอเพิ่นว่า จริงนะ เห็นพ่อบ้านขึ้นมามอบช่อดอกไม้ในงานด้วย แต่ตอนเช้าเห็นพ่อบ้านไปคลิปป้าเฉยกลับมาเร็วเกินไปไหมว่าซั่นค่ะพี่น้อง จริงๆ วางแผนกันตั้งแต่วันที่เก้าแล้ว แต่ทำมาเป็นเลื่อนบอกเตรียมงานไม่ทัน คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าเราก็คิดในใจว่ารูปตกแต่งเร็วจังทุกรูปคือภาพที่ตกแต่งไว้สวย ทุกรูปถ้าเป็นของวันงานไม่น่าจะทำได้เร็วขนาดนี้ คิดในใจไว้ตรงเป๊ะเลย คือวันที่ไปที่ยโสธรกันทั้งครอบครัวนั่นแหละว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งชาวเน็ตหลายคนนะคะเนาะก็ตั้งคำถามนะคะพี่น้องก็เบิ่งนะคะว่าเอ้าเป็นหยังน้ออั่นบันทึกคลิปไว้ตั้งแต่วันที่เก้าแล้วแล้วมาปล่อยคลิปนี้วันที่สิบสองว่าซั่นค่ะพี่น้องก็สังเกตอยู่เพิ่นว่า คลิปไลฟ์กับเพื่อนสาวพยายามโชว์แหวน บางคนก็บอกว่าทำเพื่ออะไรจ๊ะวางแผนมาอย่างดี อย่ามาบอกนะว่าไม่เกี่ยวไม่รู้นะ ชีวิตเธอสองคนจะมีความสุขจริงเหรอว่าสันค่ะพี่น้อง หลายคนก็ตั้งคำถาม แต่หลายคนก็บอกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากค่ะ บางคนก็บอกว่าเป็นการวางแผนอย่างดีอุ้ยเนอว่าสันคนรักกันเราไม่ว่าเลยสวยงามมากกว่าแต่เราว่ามันเฟคฮะว่าสันค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าแพรวพราวนี่ยังฮักผัวเก่าอยู่ยังฮักพยาบาลฟินแลนด์อยู่ ลืมไม่ลงเพราะผัวเก่าไม่เอาคืนทำให้ตรงกับที่ผัวเก่าจัดวันเกิดเพราะผัวเก่าเคยขอแต่งงานวันเกิดเหมือนกันว่าสันค่ะพี่น้อง จังใดนะคะเนาะมันก็สิมีคอมเมนต์ต่อมาค่ะ บอกว่ายังไงก็ได้ขอแค่เอาชนะอดีต จัดวันเกิดอีกคนจัดวันแต่งงานโอ้ยอะไรจะบังเอิญขนาดนี้ว่าสันค่ะพี่น้อง หวังว่าฝ่ายชายจะดูแลนางจับมือนางไปจนแก่เฒ่านะคะเนาะหลายๆคนกะแสดงความยินดีกับแพรวพราวนั่นล่ะค่ะพี่น้องจังไดกะเนาะเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลือกทางเดินชีวิตของเพิ่นแล้วขอให้เพิ่นมีความสุขนะคะเนาะยังไงก็แสดงความยินดีกับแพรวและซันด้วยเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเพิ่นก็ได้เฮ็ดธุรกิจนำกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นขอแพรวแต่งงานแล้วเด้อซันเนาะค่ะพี่น้องสมหวังดังใจ เอฟ ซี แล้วนะจ๊ะแล้วก็เพิ่นก็ซื้อที่ดินข้างๆบ้านแพรวพราวเพื่อที่จะอ่านะคะพี่น้องเก็บออมสะสมไว้นะคะ เพื่อวันข้างหน้านะคะ พี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องก็นำข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะ พี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกันค่ะ พี่น้องฝากพี่น้องเด้อคอมเมนต์ลงในใต้คลิปนี้แน่ค่ะ พี่น้องแสดงความยินดีกับแพรวและซันด้วยจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ